สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะที่ได้มาโรงเรียนนะคะ เป็นมื้อแรกนะคะ อ่า จากปีที่แล้วเนาะ จากปีที่แล้วมาโรงเรียนจะขับรถมาเนาะ อ่า ห้าโมงนี่มืดแล้วค่ะ บ่เห็น บ่เห็นเดือนเห็นดาวนะคะ แต่ แต่มื้อนี้นะคะ ตอนนี้ใกล้จะหกโมงแล้วนะคะ แดดยังเต็มฟ้าอยู่นะคะ พาย่างเล่นก่อนนะคะ เพราะว่าอั่นครูก็ยังบ่มานะคะ ชมดอกไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สวยๆค่ะ นะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ดูสิ นะคะ ชมดอกไม้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ชมดอกไม้ริมรั้วไปก่อนนะคะ นะคะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆเนาะ นะคะ ดอกไม้ก็สวย คนก็สวยค่ะ สวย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  เหมือนย่องเจ้าของนี่อีแหล่นี่ก็ได้ คนเราต้องรู้จักยกยอตัวเองบ้างนะคะ ให้กำลังใจเจ้าของเนาะ สู้ๆ ขอบคุณสำหรับร้อยสองร้อย subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ จากใจอีแหล่หน่อยนะคะ อันนี้ก็คือดอกฮูรุนดานะคะ ดอกฮูรุนดา ซ้ำนี่นะจ้าเอาไปชุบแป้งทอดนะคะ เอาไปชุบแป้งทอด กินกับน้ำพริกกะปินะคะ ดอกฮูรุนดาค่ะพี่น้อง ฮูรุนดานะคะ สวยงาม พายางเหรียญก่อนนะคะเนาะ ดูดิมีแต่ดอกสวยๆ สวยไหมคะ สวยค่ะ สวย นะคะ สวยไปหมดเลย นะคะ สวยไปหมดเลยเนาะ อันนี้ อ่า มาโรงเรียนนี่ขับรถมา ยี่สิบนาทีจ้ะ ยี่สิบนาทีนะคะ อ่า ปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ขับรถเองค่ะ เพราะว่าใช้ ใช้สิทธิ์ อ่า อ่า ใช้สิทธิ์ อ่า ใบขับขี่ไทย อ่า สามารถขับต่างประเทศได้หก หกเดือนเนาะ วันนี้หลังจากหกเดือนแล้วก็ต้องท่าแต่อั่นไปสอบใบขับขี่นะจ้ะ ตอนนี้กำลังอั่น กำลังเรียน จะไปสอบใบขับขี่ คิดว่าจะไปสอบต้น ต้นเดือนนี้แหละจ้ะ ต้นเดือนนี้แหละ จะไปสอบใบขับขี่นะคะ เพราะว่า อ่า มื้อนี้แฟน แฟนมาส่งค่ะ ช่วงนี้ต้องให้แฟนมารับมาส่งก่อนนะคะ ปีที่แล้วนี่มาเองค่ะ มาเอง แต่ว่ามาสิห้าโมง ห้าโมงครึ่งนี่มันก็มืดแล้วนะคะ บ่เห็นเดือนเห็นดาวนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในรั้วโรงเรียนว่าเป็นยังไงนะคะ ดอกไม้สวยนะคะ โอ้ย ดอกจุ่มๆแม่อะเตาะเอแตะอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ อะเตาะเอแตะอยู่แมวด้วยละเป็นเด้อ งามเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้เมืองหนาวเขาเจ้างามอีหลีจ้ะ นะคะ มื้อนี้คนแห่งภูขาวนะคะ มึงดูล่ะ สามีข้อยก็เป็นไห้เป็นไห้ ซื้อกางเกงให้เมียน่ะซื้ออั่นไฟจราจรพี่น้องเอ้ย <laughs> สีเหลืองสีเขียวสีแดงนะซื้อกางเกงมาให้เมียไฟจราจรเลยค่ะ ดูสิ ไฟจราจรนะคะ นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะสามีบอกว่าเจ้าใส่งามว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าเมียหุ่นดีว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าเมียหุ่นดีแล้วก็เมียบ่ได้ดำนะคะเมียบ่ได้แหล่คือแต่เก่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าเมียบ่ได้แหล่คือเก่าว่าซั่นเพิ่นว่า เนี่ยค่ะรั้วโรงเรียนนะคะ รั้วเข้ามาในโรงเรียนนะคะ อ่า เอ่อเรียนอยู่เอ่อเอ่อ อิหยังก่อนล่ะโรเดอร์มาร์กบ่โรเดอร์มาร์กนะคะเจ้าของอยู่ไอ้ แมนเฮาเซนนะคะนะคะดอกไม้สวยๆค่ะ นะคะพาดูนะคะ พาดูรั้วโรงเรียนค่ะเป็นจั่งใดบ่เคยอันนี้ก็เป็นมื้อแรกนะคะมื้อแรกที่ที่ได้เห็นนะคะที่ได้เห็นโรงเรียนเจ้าของว่าเป็นจั่งใดนะคะเพราะว่า ก็คือจั่งบอกล่ะจ้ะมันมืดเนาะแต่กี้มันมืดมันมันเลิกเรียนก็สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มสิบห้าเนาะเลิกโรงเรียนน่ะ เรียนอั่นหกโมงแลงนะคะ ตอนนี้เพื่อนยังไม่มาสักคนเลยนะคะ เพื่อนยังไม่มาสักคนค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมนะคะ เลิกเรียนอั่นมามื้อแรกพี่น้องเอ้ย อั่นเราจำทางบ่ได้เนาะ อั่นสามีข้อยอั่น มาส่งอาทิตย์เดียวมาส่งสามมื้อ อาทิตย์ที่สองก็แม่นก็แม่นขับมาเอง อ่าตอนมามาได้อยู่ ตอนมามาได้อยู่พี่น้องเบิ่งดู ตอนมามาได้อยู่แต่ว่าตอนเมือติล่ะข้อยละหลงลางอั่นหลงทางพี่น้องเอ้ย หลงทาง อั่นเลี้ยวก่อนนะเลี้ยวก่อนมันก็เลยอั่นอั่นไปคนละหม้อง บัดทีนี้เจ้าของก็เฮ็ดอั่นเฮ็ดอันนั้นบ่เป็นเดะอิหยังเกาะล่ะอั่น G อั่น จี พี เอส นั่นแหมเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย